แป้งเค้ก 200 กรัม กะทิ 500 กรัม น้ำตาลทราย 300 กรัม สีตามใจชอบ แล้วก็กลิ่นใบเตยนะคะ สีนี้เราเลือกตามสีที่ชอบ เทแป้งเค้กลงในอ่างผสมนะคะ ตามด้วยกะทิ 500 กรัมค่ะ กะทินะคะ 500 กรัมนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และเพิ่มน้ำตาลลงไปนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ และเรานำมากรองนะคะ เพื่อที่จะได้เนื้อแป้งที่เนียนขึ้นค่ะ นำส่วนที่กรองแล้วไปตั้งไฟในระดับปานกลาง จะได้เนื้อที่เหนียวหนึบเข้มข้น ที่ไม่ติดไม้พายนะคะ จะได้เนื้อที่เหนียวหนึบแบบนี้นะคะ นำมาแบ่งส่วนให้เท่าๆกัน แล้วนำสีที่ต้องการมาผสมตามที่ชอบ และนำมาหยอดและอบในอุณหภูมิ 90 องศาประมาณ 2 ชั่วโมง ไม่เปิดไฟบนล่างใช้พัดลมนะคะ ก็จะได้สีตามนี้ค่ะ